อ่ะสวัสดีครับวันนี้ เราก็จะมาอยู่ในเกม เกมอะไรวะ เอาทุกคนผมขอเบาเสียงก่อนนะครับ อ่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox หรือว่าดัด Attack on Titan นี่นะครับ ก็จะมีไททันให้เปลี่ยนเลือก ผมอาจจะแปลงร่างเป็นเกาะไลเนอร์ <laughs> ชอชอชีชอชีชอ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 ชีชอชีชอชอชอชีชอชีชอ นี่นะครับทุกคน
ต่อยได้ไหม
อ่ะกด E กระทืบเท้า E กระทืบเท้าโอเค B ต่อยเฮ้ย เฮ้ยผมมันจะสู้กับเอเลน เอเลน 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 ฉันจะต่อยนี่นะครับ อันนี้คือไททันก่อนนะครับหรือว่าไททันเกาะกำเนิด นี่ครับทุกคน ก็มาเรียบร้อย เราก็ต้องให้ไอ เฮ้ย นี่ครับเราจะมารีวิวด่านกันก่อนนะครับ เฮ้ยเคยแปลงร่างเป็นอะไรนั่นน่ะ เฮ้ยนั่นมันไททัน ค้อนสงครามกว่าแล้ว เออทุกคนจะพอดีว่าผมเอาเพื่อนมาด้วยครับเพื่อนที่เป็นไททันค้อนสงครามสวัสดีเพื่อน เฮ้ยสวัสดีเว้ย โอ้ยไอ้เพื่อน
เพื่อนมันจับน้ำหมา
นี่เพื่อน
เพื่อนมันจับน้ำหมาว่ะแปลงร่างเว้ย
แปลงร่างเว้ย
เอาแปลงร่างไม่ทัน
เออ อ้าวทุกคนครับนี่ครับ เราก็ต้องเฮ้ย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 
แกล้งหมาอยู่แน่เลย
เฮ้ย เฮ้ย นี่คือแกล้งฉันใช่ไหมเนี่ย เออน่ะดิใช่ เออวันนี้พ่อสองคันมีไททันเกาะอีกตัวหนึ่งแล้วก็ไททันขอสองคำซึ่งไอ้ไททันเกาะอีกตัวหนึ่งเนี่ย ขอท้าทายหน่อย ไง และอีกตัวหนึ่งล่ะเฮ้ย <laughs> พูดบอกว่าเฮ้ยแค่นั้นเลย เฮ้ยเพื่อเราจะไปสู้กันนะครับ เฮ้ย อะจุ๊บตัวตัวบีเฮ้ยนี่แน่ ต่อยเพื่อนโอ้ยอ๋อ เป็นไงล่ะอย่างเฟี้ยวปะล่ะ อ๋อทุกคนครับ อ่ะซึ่งด่านเนี้ยมันก็พิเศษมากเลยนะ เฮ้อออกมาจากเถยถย ทำไมตัวผมผอมเพรียวมากๆเลยอะนะครับคุณผู้ชมตัวผมเนี่ยผอมเพรียวมากๆเลย เพรียวชื่อว่าไม่หมิงนิ้งนะนะ ฮึ ฉันน่ะจะแปลงร่างไททัน ไอตัวอวกาศ <coughs> อวกาศเลยเหรอ ไม่เชื่อครับคุณผู้ชมมันจะลองเป็นไททันเอ่อจู่โจมลองดูครับ อ่ะทุกคนดูก้นผมไปก่อน นี่นะครับผมจะเอาไททันจู่โจม แล้วก็ตกแป้ง เฮ้ย เอ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนฉันมาแล้วเอเลนเยเกอร์ไงล่ะ ฉันจะต่างจากเอเลนเยเกอร์ฉันน่ะจะมาช่วยแก เฮ้ยฉันขอไปต่อยเพื่อนกันนะเฮ้ยอย่ามาต่อยดิโอ้ย จะหนีไปไหน ฮะ โอ้ยโอ้ยขอไปหาเพื่อนอีกคนดีกว่า เพื่อนว่าไง อยู่ที่ไหนเหรอเพื่อน ไม่อยู่ เอาไม่รู้ด้วย
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยใครท่านมองอย่างความ
โอ้ยโอ้ย
ขับจีจี้ต้อง
โอ้ยโชโชชิชาชิโช ชาชาชิชาชิ ชา ผลึก บ่ นี่ครับคุณผู้ชม เนี่ย ผมอาจจะลองแปลงร่างไปไททันมหึมาดูนะครับ เอาดูมหึมามากๆเลยเราก็ต้องแปลงร่างเป็นไททันหกสิบเมตร นี่ครับ โคโลซัสไททัน โอ้โหต้องเสียโลมากกว่าเออ อ่ะเราก็จะแปลงร่างเป็นไททันคอนสงครามดู ไปเลยตูม นี่ครับคุณผู้ชม โอ้ยไอ้เพื่อนแง่ โหเพื่อนดูนี่ดูชั่วร้ายมากๆโอ้ยอยากแปลงร่างยังไม่เสร็จเลยโอ้ย นี่นะเฮ้ยนี่นะ เฮ้ยนี่นะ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  กดอี กระทืบเท้า ตัวบี้ตัวบี้ตัวบี้นี่แน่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  ตัวบี้เฮ้ย นี่แน่ตัวบี้เฮ้ยนี่แน่เฮ้ย นี่แน่เอ้ย หลบได้งั้นหรือหลบได้งั้นหรือเฮ้ย อ้ายำทำฉัน จอนเออเออโอ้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  โอ้เอออืม มันจะเจ้าไปไหนอะครับคุณผู้ชม ผมอะจะออกมาจากร่างท้ายทอยนะครับ เออ นี่มันเออ อ่าสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวแหลกไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายตัวแหลกไปหมดแล้ว